รุ่นใหม่ของโลก Isuzu D-Max Super Common Rail ฉีกสู่ดีไซน์ใหม่ ภายนอกจดภายใน ฉีกสู่ความล้ำหน้าใหม่ในยุควิกฤตน้ำมันแพง ฉีกสู่ปรากฏการณ์ใหม่ในวงการรถปิกอัพเมืองไทย รุ่นใหม่ของโลก Isuzu D-Max Super Common Rail รถปิกอัพยอดประหยัดน้ำมันสมบูรณ์แบบจาก Isuzu
เบื่อความซ้ำซากละสิ ไปให้สุดๆ กับ Isuzu D-Max 4 Wheel Drive เครื่องยนต์ 3,000 DDI VGS Turbo พลังแรงใหม่สุดเร้าใจ ทั้งแรงทั้งประหยัดน้ำมันกับเครื่องยนต์ 2,500 และ 3,000 DDI Super Common Rail ไปให้สุดๆ กับ Isuzu D-Max 4 Wheel Drive รุ่นใหม่ของโลก